Good morning, church.
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวอยู่ภายในเรานะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขออัญเชิญ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดสถิตอยู่ท่ามกลางเรา พระบิดาเจ้าข้า เราปรารถนาที่จะได้ยินถึงพระสุรเสียงของพระองค์ พระเจ้าข้า พระวจนะของพระเจ้าทุกข้อทุกตอนได้รับการดลใจมาจากพระเจ้า เป็นประโยชน์ในการสั่งสอน การตักเตือนว่ากล่าว และการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง พระองค์เจ้าข้า ถึงแม้ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่ถ้อยคำของพระองค์จะสูญหายไปสักคำก็หาไม่ได้ ขอวันนี้พระวจนะของพระเจ้าเกิดดอกออกผลในตัวของข้าพระองค์เอง และตัวพี่น้องทุกท่านด้วย อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
Dear Father, Lord, we pray for this morning to welcome the Holy Spirit to be with us during this time. Dear Father, we, we believe that the, the Word of God is inspired by God and is for the correction and to equip, uh, your people to do a good thing for you. Dear Father, Lord, even the earth or heaven is will pass away, but your word will remain. So let your word will be fruitful in our heart and let the word to be fruitful in our church as well. In Jesus' name we pray. Amen.
อาเมนนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นข้าพเจ้าก็อยากจะบอกว่าข้าพเจ้ามาในหัวข้อเดิมก็คือเรื่องของการอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณ
So first of all, I want to say that I come with the same topic that I shared previously. It's a praying in the Spirit.
ค่ะ แต่ที่เพิ่มเติมก็คือว่าแน่นอนค่ะพี่น้องยังอยู่ในพระคัมภีร์เหมือนเดิมนะคะ
It's definitely is in the is mentioned in the Bible.
แต่ว่าข้าพเจ้านำมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทั้งนะคะของอาจารย์รอดนี่ฮาวเวิร์ดบราวน์นะคะ
But I brought from, uh, this book, Tongues, like from Pastor Rodney Howard Browne.
ค่ะ ซึ่งก็จะให้ความเข้าใจที่หลายๆท่านก็รู้สึกว่ายังสงสัยอยู่ว่าทำไมเราถึงต้องพูดภาษาแปลกๆภาษาพระวิญญาณนะคะ
So this is will give the biblical understanding on why we need to speak in tongue.
ค่ะ พี่น้องหลายคนคงเคยได้ยินพระคัมภีร์นะคะ พระธรรมกิจการบทที่สองพูดถึงเรื่องของการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์
So like, uh, as a, an act like chapter two that mentioned about the Holy Spirit come at Pentecost.
วันนี้ไม่รู้พี่น้องคนไหนพกพระคัมภีร์มาบ้างนะคะ ขอดูมือคนพกพระคัมภีร์มาหน่อยค่ะ
So is there anyone that like bring your Bible to church today?
โอเค ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้องก็คงจะพก โอ้โห มันหนักมาก อันนี้ซุดลงไปเลยนะคะ พี่น้องคงจะพกเป็นแบบแบบอยู่ในมือถือใช่ไหมคะ
So I believe that you have the Bi- Bible app in your devices.
ค่ะ ข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านในพระธรรมกิจการบทที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงสี่ บอกไว้ว่าเมื่อถึงวันเพนเทคอสเตย์ขณะที่พี่น้องทั้งหลายรวมตัวกันอยู่ในที่แห่งเดียว ในทันใดนั้นมีเสียงเหมือนลมพายุกล้าจากฟ้าสวรรค์ดังก้องทั่วบ้านที่พวกเขานั่งกันอยู่ มีเปลวไฟรูปร่างเหมือนลิ้นนะคะปรากฏขึ้นและกระจายแยกออกไปอยู่เหนือพวกเขาแต่ละคน ทุกคนจึงเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเริ่มพูดภาษาที่ตนไม่รู้จักตามแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดให้พูด
In Act two, one to four, when the day of Pentecost came, they were all together in one place. And suddenly it sounded like a blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw that seemed to be a tongue of fire and separated them and came to the rest of each of them. So all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them.
พี่น้องสังเกตเห็นไหมคะ มีลม มีไฟ มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ณโมเมนต์นั้น
So as you can see that there is a wind, there is the, of, of, uh, the wind and the fire, and that it came as a miracle.
และสิ่งเหล่านั้นหายไปไหน
So now, like, what, where this disappear?
ทุกวันนี้มีสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเราก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าความผิดหวังหลังจากการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์
So what happened is, is so-called disappointing holy baptism.
นะคะหนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่าแบ่งคนออกเป็นสามประเภท
So from this book, it's like it's called separate the people into three groups.
คนแรกก็คือกลุ่มแรกก็คือคนที่ไม่มีความแตกต่างอะไรในชีวิตหลังจากได้รับบัพติศมาไปแล้ว
So the first group are the people who have no difference at all in their life after the Pentecost baptism.
ค่ะจะมาโบสถ์หรือไม่มาโบสถ์ก็เหมือนเดิม
Even they come to church or didn't come to church, all the same.
คนประเภทที่สองก็คือคนที่รับบัพติศมาในพระวิญญาณแล้วก็มีของประทานนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
The second group of people who, when they receive the baptism of the Holy Spirit, receive some of the gift of the Spirit, but they do not have any fruit of the Spirit at all.
ค่ะคือร่วมรับใช้ด้วยอาจจะเทศนานิดหน่อยขับผีได้นิดนึงแต่ว่าไม่มีผลพระวิญญาณคือไม่มีทั้งเก้าอย่างไม่มีความรักไม่มีความเมตตาอะไรเลย
So it's like they maybe like, uh, serve God in the ministry, cast out the demon, like preach the word of God, but didn't have any fruit of Spirit.
และคนประเภทที่สามก็คือคนที่มีของประทานมีผลพระวิญญาณแต่ว่าไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย
So the third group of people is like who have the gift and also the fruit of, of the Holy Spirit, but yet do not have any real power.
พี่น้องคะวันนี้พระคัมภีร์ตอนนี้ค่ะกิจการบทที่สองกำลังบอกว่าพระเจ้าให้เราบัพติศมาในพระวิญญาณ ด้วยลมด้วยไฟที่เรามีประสบการณ์เหมือนทุกวันนี้ในห้องประชุมนี้ค่ะ
So like in this like Act uh, chapter two, like uh, tell us to baptize in the Holy Spirit and with the wind and with the fire as we did today.
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีประสบการณ์อย่างนี้หลังจากที่เทศนาเสร็จนะคะ
So and we will have the experience after like the sermon today.
ซึ่งหลายคนก็เกิดความประหลาดใจ
And some of us are really amazed.
อาจจะมีทั้งพูดออกมาหรือพูดในใจว่าบ้าหรือเปล่า
So <laughs> you might think or you may say, speak it out, oh, is that crazy?
ก็เป็นไปได้ว่าท่านอาจจะเป็นหนึ่งในสามประเภทนี้
Or, and, and that you might be in this three or three group of people.
ทวนนะคะหนึ่งคนที่ไม่มีความแตกต่างอะไรเลยในชีวิตหลังจากรับบัพติศมา
So the first group is like they have no difference after the baptism of Holy Spirit.
ประการที่สองก็คือรับบัพติศมาแล้วก็ร่วมรับใช้นิดหน่อยแต่ว่าไม่มีผลไม่มีผลอะไรวิญญาณใดๆ
So the second one is receive the baptism of Holy Spirit and also like serve Lord but don't have any fruit of Spirit.
แล้วคนที่สามก็คือมีครบเลยค่ะมีของประทานรับใช้ได้นะแล้วก็มีผลพระวิญญาณด้วยเป็นคนดีมากๆเลยแต่ว่าไม่มีฤทธิ์เดช
But the last group is like those have the gift and the fruit of Holy Spirit and serve the Lord together, but don't have any real power.
ท่านเคยเป็นคนดีที่ไม่มีผลอะไรกับใครไหมคะ
So I, have you ever been the nice, good people but don't have any fruit to other people?
เหมือนกับเซลล์ที่มาตรงเวลาแต่ทำยอดไม่ได้
It's like the salesperson that really a good on time but can't hit the target.
เจ้านายก็บอกว่าเป็นคนดีมากๆเลยนะมาตรงเวลาทำทุกอย่างครบเลยแต่ขายของไม่ได้อะ
The boss said that oh, you are very good uh, salesperson, but you can't like sell anything. You don't hit the target.
พี่น้องนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านเป็นหนึ่งในสามประเภทนี้ให้เรากลับใจนะคะ
If you are one of the these three group of people, let's, let's repent uh, today.
และก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะให้ท่านดูคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับความหวังของชาติและของโลกใบนี้นะคะ
So before like I can continue to preach, I want to let you see this video to give you the hope for the nations.
เดี๋ยวเราถอยให้เขาดูนะคะ
He says you shall receive power. After that the Holy Ghost has come upon you. And that heavenly language is not your natural language. It'll come right out of your belly, right down deep on the inside of you.
I want you to just release, even now, just begin to speak in that heavenly language right now. In the name that's above every name, the name of Jesus. Be filled with the Holy Ghost. Just speak it out right now. Speak it out, speak it out, speak it out. Speak it out, speak it out. Open your mouth. Out of your belly will flow rivers of living water.
He's touching me everywhere. All in my stomach. It's, there's, you can't describe it. It's 'cause it's supernatural.
Powerful. What's happening with you?
นะคะพี่น้อง โอ้ ดูไปก็น้ำตาไหลนะคะ พี่น้องประทับใจพระเจ้าไหมคะ ค่ะปรบมือให้พระเจ้าด้วยกันนะคะ
So let's give praise to the Lord.
นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เป็นการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ
So this is the work of Holy Spirit.
ค่ะหลายคนที่มาใหม่ก็จะสงสัยว่าตอนสุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนั้นพูดอะไรออกมานะคะ
So like some of people that new today is like they you might wonder like what that she speak in in uh, the, the girls speak in the video.
ค่ะนั่นคือการเต็มล้นของพระวิญญาณนะคะแล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ
That is like is uh, is that when she feel with the Holy Spirit and overflow and then just speak in tongue.
ค่ะพี่น้องวันนี้ของขวัญที่มาจากสวรรค์ก็คือภาษาสวรรค์นี่แหละค่ะ
So the gift from the heaven is this is the heaven language.
นะคะข้าพเจ้าอาจจะพูดไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเอามาจากทั้งเล่มเลยนะคะอาจจะเอามาบางส่วนที่แบบสรุปมาคร่าวๆนะคะ
So I want to like share the part of this book is about like Holy Spirit.
นะคะประการแรกนะคะภาษาพระวิญญาณมีสำหรับสิ่งที่เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะคะ
So first, like the Holy, uh, the, the, the praying in tongue is for the supernatural.
นะภาษาพระวิญญาณเป็นการเปิดประตูเข้าสู่สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ
Is praying in his tongue is a gateway to the supernatural.
ในพระคัมภีร์นะคะบอกไว้ว่าในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดบอกไว้ว่า ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขออย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทน ด้วยการคร่ำครวญ ซึ่งไม่อาจจะกล่าวออกมาเป็นถ้อยคำ แต่พระองค์ผู้ทรงชันสูตรจิตใจมนุษย์ ก็ทรงทราบความหมายของพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระองค์ เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระองค์ คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์
So in Romans eight twenty-six to twenty-seven, in the same way the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through wordless groans. And he who searches for heart uh, know the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God.
นะคะพี่น้องคะเวลาที่เราอธิษฐานพึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เรากำลังทำให้พระเจ้าในเราใหญ่ขึ้น
So when we pray in tongue, that we make God that live in us like be greater.
เวลาเรามาคริสตจักรเรามาฟังคำเทศน์จิตวิญญาณเราเติบโตขึ้น
When we come to the church, we listen to the, uh, the Word of God. Yes, it's really build up our faith.
ผู้เทศนากำลังใช้ของประทานในการสั่งสอนให้ท่านเติบโตขึ้น
Because like the, the, the teacher like use the gift of the Lord that help, help you to be, uh, uh, to grow.
บางคนก็อาจจะมาหนุนน้ำใจเราพูดเผยพระวจนะให้เรามีกำลังขึ้น
Or some people that encourage you like to lift you up.
แต่หนทางเดียวที่เราจะช่วยตัวเองได้ก็คือการพูดภาษาพระวิญญาณค่ะ
But only one way that you want you can lift your faith up is by praying in tongue.
ถ้าท่านอยากแข็งแกร่งขึ้นในฝ่ายวิญญาณ ท่านต้องพูดภาษาพระวิญญาณ
If you want to be like, uh, stronger or get uh, strength from, um, the Holy Spirit, you need to speak in tongue.
ประการที่สองนะคะ การใช้ภาษาพระวิญญาณอธิษฐานจะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสมบูรณ์
So like the second one is like praying in tongue is will follow the gospel.
พี่น้องเมื่อกี้ที่ข้าพเจ้าอ่านในพระธรรมโรมนะคะ บอกไว้ว่า โรมบทที่แปดข้อยี่สิบหก ยี่สิบแปด บอกไว้ว่า เพราะพระวิญญาณทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระองค์ เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระองค์ คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์
So in Romans eight twenty-six, like I mentioned that because like, um, the Holy Spirit Himself intercedes for us, and also He who searches in the heart and know the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God.
พี่น้องฟังให้ดีนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมีการทำงานร่วมกันกับคนที่เป็นคนฝ่ายวิญญาณ
Uh, you need to listen carefully why we need to work with the spiritual people.
เพราะว่าพระวิญญาณจะพาเราไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
Because the Spirit of God will lead us the same direction.
พระวิญญาณบอกว่า พระวิญญาณทรงอธิษฐานเพื่อธรรมิกชนตามพระประสงค์ของพระองค์เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดี
So like the Spirit intercede for God people in accordance with will of God for the good things of God.
แต่บางคนไม่ร่วมมันจึงไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีเข้าใจไหมคะ
But if some people didn't participate in this, so it won't, uh, give the good fruit.
ค่ะที่ไหนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่อย่างหนาแน่นที่นั่นจะมีความเป็น unity นะคะ
Whenever that is a place that filled with the Holy Spirit, that will bring the unity.
ถ้าที่ไหนมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือข้อตกลงกันไม่ได้นั่นท่านกำลังมีเนื้อหนังเยอะนะคะ
So like the place that have like the disagreement or the like they kept the quarrel, that is like no, that, that place that no Holy Spirit.
นะตอนนี้อาจารย์เพิ่มเติมนะบอกว่าถ้าเราอ่านในฉบับ King James เราอาจจะได้ยินว่าและเรารู้ว่าทุกสิ่งทำงานร่วมกันเพื่อความดีสำหรับผู้ที่รักพระเจ้าสำหรับผู้ที่ถูกเรียกมาตามพระประสงค์ของพระองค์
It's like in King James Version mentioned that, um, it's like to all the good things that come together for His people.
ค่ะแต่ว่ามันไม่สามารถใช้ได้กับคริสเตียนทุกคนเพราะว่าทุกคนเติบโตไม่เท่ากัน
But it, that can be used with all the Christian because, uh, each individual Christian have a different growth.
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าประทานภาษาพระวิญญาณให้กับทุกคน
That is the reason why God give, uh, the praying in tongue for everyone.
แล้วเมื่อท่านอธิษฐานในพระวิญญาณพระวิญญาณจะพาท่านไปสู่จุดหมายปลายทางของพระองค์
So when you are praying in tongue, God will lead you to the God's direction.
ค่ะข้าพเจ้าก็เลยหนุนใจว่าเวลามีใครมีปัญหามากๆข้าพเจ้าว่าอธิษฐานจนกว่าจะเกิดสันติสุขในใจนะจ๊ะ
So like those like who are struggle with many problems, I always encourage to pray until they receive the peace from God.
เพราะบางทีท่านมาปรึกษาข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เป็นมนุษย์
Because sometimes that you consult me, like I also a human.
แต่พระวิญญาณคือพระเจ้าใช่ไหมคะ
But Holy Spirit is God.
เราอาจจะพูดกับบางคนไม่รู้เรื่องแต่พระวิญญาณพูดกับเขารู้เรื่องนะ
<laughs> We may not be able to talk with some people, but God know how to deal with that person.
วันนี้ท่านอาจจะรู้สึกท้อใจกับคนข้างๆหรือคนตรงหน้าท่านมากๆเลย
Some people may feel discouraged, like for the people beside you or the people in front of you.
แค่จะอธิษฐานเผื่อก็หมดแรงแล้ว
Even that you want to pray for, you also feel very weak.
พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าให้เรามาอธิษฐานกับพระวิญญาณเนี่ยค่ะ
That is the reason why the Bible mentioned that you need to pray in the Spirit.
เพราะว่าเราไม่เข้าใจ
Because we don't understand.
ผีก็ไม่เข้าใจ
And the devil also didn't understand.
มีแต่พระวิญญาณเท่านั้นที่เข้าใจและทูลต่อพระเจ้าพระบิดา
Only the Holy Spirit understand and pray to the Lord.
พี่น้องคะถ้าเราเข้าใจเราอาจจะเข้าไปแทรกแซงแผนพระเจ้าอย่างนี้ลูกไม่เอา
Because if we don't, we, if we understand what the Spirit pray for us, we might, uh, distract and then say that, oh God, I don't want.
พี่น้องอธิษฐานไปเถอะค่ะอธิษฐานก้าวข้ามอารมณ์แห่งการไม่อยากอธิษฐานไปให้ได้อธิษฐานไปเลยค่ะอธิษฐานต่อเนื่องไปเลย
Just overcome your emotion and just continue to pray in spirit.
นะคะประการที่สามนะคะภาษาพระวิญญาณสำหรับการปกป้องเหนือธรรมชาติ
So the third one is, uh, the pray in tongue for protection.
พระคัมภีร์บอกว่ามีผู้เชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นคือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเราพวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆพวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่าถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆมันจะไม่ทำอันตรายแก่เขาและพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรคในมาระโกบทที่สิบหกข้อสิบเจ็ดค่ะ
So like pray for the supernatural protection, like in the Bible mentioned that when, um, there is the Spirit of God, and then there will be the sign and wonder, and the peop-, uh, your believer can hold, uh, can hold the, the snake with bare, bare hand.
ค่ะและอาจารย์ก็อธิบายเพิ่มเติมบอกว่างูในที่นี้ไม่ใช่ว่าท่านไปจับงูเล่นนะคะมันหมายถึงงูในเกาะมอลตาที่ออกมาแล้วก็อาจารย์เปาโลโดนกัดแล้วไม่เป็นอะไรอะค่ะ
So th-, this mentioned that it doesn't mean that you can just go to, uh, grab the snake, but it, this snake mentioned that is the snake that, um, in the Malta Island.
ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไปท้าทายความเชื่อไปสวนเสือศรีราชาแล้วก็ท่านบอกว่าฉันจะท้าทายว่าจับงูแล้วไม่เป็นอะไรไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ
It doesn't mean that you challenge God by go to the zoo and then grab the snake.
ท่านนี้กำลังบอกว่าเมื่อเราพูดภาษาพระวิญญาณพระเจ้าจะนำซึ่งการปกป้องมายังเราค่ะ
It means that when we are praying in spirit, that God will bring the supernatural protection over us.
ครั้งหนึ่งอาจารย์ลนี่บอกว่าเคยมีคนมาเสนออาจารย์ลนี่บอกว่าเนื่องจากว่าอาจารย์เป็นคนสอนแรงสอนตรงไปตรงมาอาจารย์ควรจะมีคนที่ทานอาหารก่อนที่อาจารย์จะทานจริงๆ
So like one day, like the pastor Ronnie like share with with us that because he very straightforward, uh, like and always share the gospel that very um, really straightforward, and then um, they recommend to have one person to taste the food before he eat.
อาจารย์บอกว่าแล้วอาจารย์จะจ้างใครล่ะ
And the pastor said, who, who I can like, uh, ask to do this kind of job?
คือให้ job description ไปให้ เจ ดี งานก็คือคุณมาทานอาหารก่อนผมแล้วถ้าคุณตายก็ผมจะไม่กินอาหารที่คุณกินอย่างนั้นเหรอ
Because the job description is to taste the food before he eat, and if, if he died, that I won't eat that food.
แล้วผมจะใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอที่ทำกับคนที่มาร่วมงานกันให้เขาต้องมาตายเพื่อผม
And I'm not that kind of cruel to like, uh, hire someone to do this kind of job.
พี่น้องคะแต่วันนี้เราที่เป็นฐานะเป็นเป็นคริสเตียนเรามีการปกป้องระดับสูงนะคะ
But as like as a Christian, we have a supernatural protection.
ข้าพเจ้าขอดูมือคนที่ขอบคุณพระเจ้าก่อนทานอาหารค่ะ
So can I say like who's like give thanks to the Lord before having the food?
ข้าพเจ้าเชื่อว่าวันนี้หลายคนจะตั้งใจในการ ขอบคุณพระเจ้าก่อนทานอาหารนะคะ
So today I believe that you really pray like give thanks before the food.
พี่น้องเวลาที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณมากขึ้นและมากขึ้นจิตวิญญาณเราเติบโตขึ้นมีการปกป้องสูงขึ้น
When we pray in tongue and it's like really lift up our spirit and have more supernatural protection.
นะและประการที่สามค่ะเดี๋ยวนะคะหน้านี้หายไปประการที่สามนะคะประการที่สี่ค่ะภาษาพระวิญญาณเพื่อปลดล็อกของประทานแห่งพระวิญญาณ
And, uh, next, uh, praying in tongue also release the gift of spirit.
นะคะพี่น้องคะเวลาที่เราพูดภาษาพระวิญญาณมากขึ้นพี่น้องสังเกตอย่างอย่างหนึ่งท่านจะเริ่มมีของประทานมากขึ้นด้วย
And like when you can notice that when we you pray more in tongue and you pray in the spirit, then you will receive more the gift of spirit.
นี่เป็นสิ่งที่ผีมารซาตานเกลียดที่สุดก็คือเขาไม่อยากให้ท่านพูดภาษาพระวิญญาณเลย
The day we, the devil really hates the praying in tongue, and the devil didn't want you to pray in tongue.
ข้าพเจ้าต่อสู้อย่างมากเลยนะคะก่อนที่จะมาแบ่งปันบทเรียนวันนี้
I have like fight, uh, I have a big fight like before I share this message.
เช้านี้ข้าพเจ้าพยายามสตาร์ทรถแต่สตาร์ทไม่ติด
This morning I tried to start my car, but it, that it doesn't work.
มันเหลืออยู่คันเดียวแล้วในบ้าน
I did left only one car in the house.
และข้าพเจ้าก็จำได้ว่าคุณบัวเพิ่งมาถึงเมื่อกี้คุณบัวถามว่าอาจารย์จะไปกับบัวไหม
And just now, like uh, Sister Bua asked, like, whether, Pastor, do you want to come with me?
ข้าพเจ้าวิ่งออกจากบ้านไปไปเกาะที่ท้ายรถของบัวนะคะ
<laughs> And I run and then just like come together with Sister Bua.
แล้วข้าพเจ้าบอกรอด้วยจ้าบัวบัวอยู่ไหนเนี่ย
And like,
บัวขับรถไปเลยค่ะ
Sister Bua, please, <laughs> please, please wait for me. And she just like, uh,
ข้าพเจ้าได้แต่ยืนแบบโอ้
and she just left.
ชาดาบาดา
And I just pray for her. <laughs>
หนทางเดียวเท่านั้นนะคะข้าพเจ้าก็ต้องมาพูดภาษาพระวิญญาณที่ข้างประตูรถเหมือนเดิมนะคะ
And I saw like I need to pray in tongue like, uh, in front of my house.
แล้วข้าพเจ้าก็พูดอยู่หน้าประตูรถชาดาบาดาบาดาพูดภาษาพระวิญญาณนะคะ
And just pray.
และในที่สุดข้าพเจ้าก็เปิดประตูรถได้
And until like I can open the door of the car.
พอเข้ามาในรถสตาร์ทไม่ติดค่ะ
<laughs> And when I sit in, I, I can't like start my car.
ข้าพเจ้าก็โอ้ชะโลโลตรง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 ประตูไอ้ตรงที่สตาร์ทสตาร์ทรถอีกโอ้ชะโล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 ฮาเลลูยาชะโลโล
And then,
โล
and I just keep praying in tongue.
ค่ะเพราะตอนนั้นข้าพเจ้าหมดสิ้นทางหนทางแล้วเขาจะพูดแต่ภาษาพระวิญญาณอย่างเดียว
Because I have no way out, so I need to keep like praying in spirit.
ก็สตาร์ทติด
And until like I can
แล้วพอขับเข้า มานะคะ
start my car.
ครึ่งทางมันทำท่าจะดับค่ะ
And I drove halfway and it seemed like the engine it didn't, didn't work.
ข้าพเจ้าก็โอ้ชะ แบบตลอดทางนะคะ
And I just kept praying in tongues. <laughs>
โอ้ข้าพเจ้าบอกว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก่อนจะแบ่งปันวันนี้
And I thank God for this lesson before I share this message to you all.
นะคะอาจารย์บอกว่าภาษาพระวิญญาณเป็นสิ่งที่ผีมารซาตานเกลียดที่สุด
It's like the devil really hate the praying in tongue.
เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มันถอดรหัสลับไม่ได้
Because the only one thing that they can't decode this prayer.
มันเป็นเหตุผลที่ปีศาจเกลียดเขาเกลียดมันเพราะเขาไม่เข้าใจมัน
The devil hate the praying in tongue because they didn't understand at all.
ปีศาจพยายามจะแฮกแต่ก็แฮกไม่ได้ภาษาสวรรค์
The devil try to hack the heaven language, this code, but can't, they can't.
เวลาพี่น้องอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณพี่น้องกำลังอธิษฐานในภาษาที่แบบผีมารซาตานเดาไม่ได้
Maybe because when you all like pray in tongue, like they can't guess at all, and they don't understand at all.
แต่มันจะเดาออกจากคำพูดแง่ลบของท่านหรืออาการของท่านนะคะ
But the devil can guess when you uh, speak negatively or when you complain.
ถ้ามันทำอะไรไม่ได้กับการพูดภาษาพระวิญญาณมันก็จะทำให้ท่านท้อใจแทน
Or when they can't do this uh, praying in tongue, and they, uh, the devil try to discourage you.
คือพอจะเริ่มชราบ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 านี่มันบ้าป่ะเนี่ย
<laughs> And when you're going to start to pray in tongue, and then that the mind will come like one thought that, oh, is that crazy?
ในช่วงบึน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 นะมันมันมันจะยังเครื่องยังไม่ติดนะผีมารซาตานจะใส่ความคิดเลยว่าไม่ได้ผลหรอกไม่ได้ผลหรอกไม่ได้ผลหรอก
When you're going to start in, uh, to praying in tongue, and then the devil will say that, oh, no, it doesn't work, it doesn't work.
ไปสไลด์มือถือ